หมูน้อยพาแซ่บสวัสดีค่ะ มื้อนี้อยากกินยำวุ้นเส้นเนาะค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณเนาะค่ะ เครื่องยำก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ หมูสับเนาะค่ะ ต้นหอมผักชีเนาะค่ะ หัวหอม มะเขือเทศเนาะค่ะ กินกับผักสดเนาะค่ะ ก่อนยำก็ต้องปรุงน้ำยำก่อนเนาะค่ะ เครื่องปรุงน้ำยำก็จะมีชูรส รสดี น้ำปลา น้ำตาล มะนาวเนาะค่ะ ถั่วลิสงคั่วหอมๆ เนาะค่ะ สมัยนี้ยำโบราณแบบนี้หากินยากแล้วนะคะ ถ้าบ่ยำเองคือบ่ได้กินเนาะค่ะ ส่วนมากเป็นยำสมัยใหม่แล้วค่ะ ยำแบบบ้านๆ เนาะค่ะ ออกรสเปรี้ยวหวานเนาะค่ะ วุ้นเส้นนะคะ เฮ็ดได้หลายเมนูนะคะ ยำแบบนี้ก็แซ่บค่ะ กินกับผักสดๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้หมูน้อยพาแซ่บด้วยนะคะ